หลังจากที่ตะวันฉายสามารถเอาชนะคะแนนซุปเปอร์บอนไปได้ในไฟท์วันที่ 22 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์เฟเธอร์เวทมวยไทยทางด้านตะวันฉาย หลังจากที่ทางด้านตะวันฉายสามารถเอาชนะซุปเปอร์บอนไปได้ ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้ในกติกามวยไทย ตะวันฉายหาคู่ชกยากมากๆ จนเจ้าตัวอยากจะข้ามฟากข้ามฝั่งไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพื่อทำความฝันในการที่จะคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งเจ้าตัวเผยเองว่าถ้าเกิดว่าในกติกามวยไทยเนี่ยใน ranking เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหาคู่ชกยากมาก และตัวเองนั้นก็ต้องการที่จะท้าทายหาความท้าทายใหม่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งถ้าเกิดว่าดูใน ranking แล้วนั้น ทางด้านตะวันฉายยังคงดูเหนือกว่านักมวยหลายคนใน ranking ที่อยู่ใน ONE Championship และก็มีแฟนมวยหลายท่านหลายคนเรียกร้องให้กับทางด้านเดเนียลโรดริเกซอดีตแชมป์ RWS ให้ข้ามฟากข้ามฝั่งเพื่อที่จะมาเจอกับทางด้านตะวันฉาย ซึ่งคู่นี้หากแดเนียลเซ็นสัญญาเข้าสู่รายการ ONE มีโอกาสที่จะเจอกัน และถือว่าเป็นคู่ที่ถูกคู่เป็นอย่างยิ่ง เพราะทางด้านเดเนียลโรดริเกซนั้นถือเป็นนักมวยต่างชาติที่เป็นที่ยอมรับในฝีไม้ลายมือเป็นอย่างมาก สามารถเอาชนะนักมวยไทยมาแล้วหลายคน ถึงแม้เขาเพิ่งจะสะดุดพ่ายแพ้ให้กับทางด้านยอดวิชามา แต่ในไฟต์นั้นหลายคนก็ยังมองว่าแดเนียลโรดริเกซหรือว่าไฟต์ดังกล่าวนี้ ถ้าเกิดว่าชกในรายการ ONE เนี่ยแดเนียลโรดริเกซน่าจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่า ซึ่งด้วยสไตล์การชกมวยไทยที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นหมัดศอกเข่าหรือลูกเตะของแดเนียลโรดริเกซนั้นต้องบอกเลยว่ารุนแรงทุกลูก และยิ่งเป็นกำปั้น ยิ่งเป็นหมัดเดเนียลโรดริเกซถือว่าเป็นนักมวยที่มีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงมากๆ หากเขาเข้ามาสู่รายการ ONE และใช้นวมและต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ หากคู่นี้เจอกันเดเนียลโรดริเกซด้วยอายุอานามกับทางด้านตะวันฉายเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกัน 20 ต้นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เดเนียลโรดริเกซได้เปรียบทางด้านตะวันฉายนั่นก็คือรูปร่างที่เดเนียลโรดริเกซนั้นสูงถึง 189 เซนติเมตรทางด้านตะวันฉายสูง 180 เซนติเมตรหากเจอกันต้องบอกเลยว่าเดเนียลโรดริเกซได้เปรียบสูงตะวันฉายเกือบ 10 เซนติเมตรแต่ประสบการณ์มวยไทยอาจจะเป็นรองในส่วนของทางด้านตะวันฉาย หากเราดูจากสถิติ แต่ถ้าเกิดว่าคู่นี้มีโอกาสเจอกัน และด้วยในปัจจุบันด้วยใน ranking ของ ONE แล้วนั้น ค่อนข้างที่จะหาคู่ชกยาก และถ้าเกิดว่า ONE สามารถที่จะดึงแดเนียลโรดริเกซเข้ามาสู่รายการได้ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ของตะวันฉายที่น่ากลัวและน่าสนใจเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกอยากดูคู่นี้ มากๆ เพื่อนๆ พี่ๆ คิดว่ายังไง โอกาสที่เดเนียลโรดริเกซจะข้ามมาสู่ ONE Championship และหากคู่นี้เจอกันมีโอกาสชนะ มีโอกาสแพ้มากน้อยแค่ไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม ซึ่งทางด้านเดเนียลโรดริเกซไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้เขาเซ็นสัญญากับทางด้าน RWS ไว้ทั้งหมดกี่ปี แต่ทางเจ้าตัวนั้นอยากจะขอแก้มือกับทางด้านยอดวิชาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ และล่าสุดทางด้าน RWS นั้นก็ได้ต่อวีซ่า 5 ปีให้กับทางด้านเดเนียลโรดริเกซนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าเดเนียลโรดริเกซมีโอกาสที่จะมารายการ ONE Championship มากๆ เพราะดูแล้วน่าจะเป็นนักมวยต่างชาติที่สู้กับทางด้านตะวันฉายได้อย่างสูสีที่สุดณวินาทีนี้ในกติกามวยไทย